เมนูที่เนี่ยเป็นเมนูสุขภาพค่ะทุกคนค่ะนะคะที่สำคัญคือจะมีผักทุกจานค่ะ แรกนะคะที่จะมาชิมความต่างของนางก็คือว่าสลัดโรลนะจ๊ะ
ใช่ไหม มันเป็นซีฟู้ด
ไม่แต่ว่าซอสเขาโอเคมาก ซอสละมุนมากทุกคนเอาอีกทีนึงเนื้อซอสละมุนมาก
อืม
ยำเกี๊ยวกรอบการ์เด้นทุกคนค่ะเมนูนี้นะคะ
ได้เนาะ
อ๋อจริงอันเนี้ย อ่ะมาต้องต่าง ต้องต่าง อืม
ไม่หยุด
มันหยุดไม่ได้อ่ะหมูยอซีฟู้ด
อ่ะถูก
ซีฟู้ดตรงไหน
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
หมูหมูยอทอดหรือเปล่าอ๋อน้ำจิ้มทำเป็นซีฟู้ดหรอ
ใช่
แนวใหม่หรอ
ใช่
ซีฟู้ดมันสีเขียวๆใช่ไหมแต่นี้อันนี้
ใช่เขาใช้พริกแดงไง
พริกแดงอันนี้ใช้พริกแดงนะคนค่ะนี่หมูยอนะคะแล้วก็คลุกกับกระเทียมนะนะฮะ
กากกระเทียม อ้าวไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนเหรอ
ใช้หมูยอ หมูยออร่อยมากทุกคนคำเหอะ
อืม
อ่ะ
อืม
เป๊ะเวอร์อ่ะอ่ะต่อไปเป็นยำหมูยอการ์เด้นนะคะ
ต่อไปก็เป็น ใช่
ขอคลุกหน่อย
อืม
ได้ไหม
ได้อยู่
อืม อืม คือน้ำยำเข้าไปเส้นหมดแล้วอ่ะ
ใช่ จัดไปคำเดียวเป็นไรเชียว ใช่ไหม
อ่ะรสเส้นแก้วอันนี้เรียกว่า
คุยจับยวน
ก๋วยจั๊บญวนนะคะซึ่ง ไม่มีหรอกที่เนี้ยที่เถินอะ
ไม่บอกกูแล้ว
คิดถึงอ่ะ ชิมค่ะ
อืมอืม แต่มันหนุบหนับเนาะ
จริง แอลเตรพาร์กินสัน ต่อไปนะคะเป็นเมนู signature ของร้านนะคะนั่นก็คือแหนมเนืองจ้า
ใครไม่เนือง
แหนมเนืองค่ะ
ค่ะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าแต่ดัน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  มันเหนียวแล้วมันก็ห่อเป็นคำได้ดีมากๆเลย อ่าตากล้องค่ะ กินค่ะ
อืมไม่เป็นไรค่ะกินเลยค่ะ
หืม สลัดเพื่อสุขภาพจ้า
ผักกรอบนะแม่เนาะ
อืม ชอบเคยไม่ทานผักหนึ่งวันอ่ะ สุขภาพไม่ดีเลย
ใช่ไหม
ผิวไม่สวย
ที่แม่บอกหนูเนาะ
แม่ขี้เลยบอกเลยอ่ะ แม่ขี้ไม่ได้อ่ะจริงๆก็ไม่กินผักอ่ะ
อืม
นะคะการกินผักมันดีเสมอ อืม แอลเตรพาร์กินสัน แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยเชิญชวนทุกคนมากินเองนะคะต้องมาแนะนำให้ทุกคนนะคะมาที่นี่เลยนะคะ
มากินเอง
Garden View
ค่ะ
Garden View ที่รู้จักกันในนามหมูกระทะ Garden View แต่ก็อยู่ในร้านของ
หมูกระทะ
Garden View อาหารประเภทแบบของแหนมเนืองตั้งแต่
หมูกระทะ ใช่
สิบเอ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะก็ปิดประมาณ ห้าทุ่ม
ใช่
นะคะข้างนอกกับข้างในเนี่ยนะคะส่วนด้านในเปิดตั้งแต่ ห้าโมงเช้าเป็นต้นไป
คนละสิบเอ็ดโมงไม่ใช่เหรอ
ก็ สิบเอ็ดโมงเรียก ห้าโมงเช้า ทุ่มนะคะส่วนนอกนะคะหมูกระทะเปิด ห้าโมงเย็นจนถึง ห้าทุ่มเหมือนกันนะคะเราก็อยากให้ทุกคนนั้นเลือกด้วยนะคะว่าเราจะกินอะไรนะคะเมนูที่แนะนำไปอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะถ้าเกิดกูสั่งมานะต้องต่อโต๊ะกินคนเดียวก็ไม่อร่อยกินสองคนไม่อร่อยต้อง สี่ถึงห้า คน
ใช่ไหม
มาแบบครอบครัวเลยแล้วก็มากินพวกนี้จัดให้นะเห็นไหมทุกคนมาเหอะมาตำกันคือมันต้องมาตำแล้วแหละร้านเนี้ยจริงๆข้างนอกมีข้างในมี
อือฮึ
อี พี นี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ อี พี หน้าจะพาไปกินของหวาน
ที่ไหนดีนะ
ไม่รู้นะมีเขาสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะคะอ่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ค่ะ
subscribe กันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อไปนะคะเออสวัสดีจ้า
สวัสดี
บาย